สวัสดีครับ FC แล้วก็ชาวเพื่อนช่างนะครับ วันนี้ปกติคลิปวิดีโอตัวนี้ไม่ค่อยทำลงใน YouTube เท่าไหร่ เพราะว่า เดี๋ยวมันเจอปัญหากฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะ เอามาฝากสำหรับ FC ที่ถามเข้ามาที่ผมปลดล็อก Oppo A5s ไปแล้ว อยากได้โปรแกรม คราวนี้มาอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับ โปรแกรมเนี่ยมีให้ แต่ต้อง crack ให้เป็นนะครับ นี่คือโปรแกรมที่ได้มา เวลา ตัวนี้เป็น key นะครับ key ของ 3.19 ที่เราจะ ทำการ crack ตัวนี้เป็นตัวโปรแกรม ตัวโปรแกรมนี้เวลาเราเปิดขึ้นมานะครับ ปกติแล้วอย่างของผมนี่ crack ไปแล้ว crack ไปสัก1ปีนะ พอ crack ไป1ปีเสร็จปุ๊บผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาโปรแกรมมันจะขึ้นมาตามปกตินะครับ แต่ถ้าท่านใดที่เอาโปรแกรมไปแล้ว เปิดโปรแกรมขึ้นมา มันไม่ขึ้นอย่างนี้ มันจะขึ้นเป็นตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็จะมี ID นะครับ มี ID เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษปน ตัวเลขอยู่นะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวนี้ขึ้นมาได้ เราจะต้องมา crack ก่อน crack ก็คือใช้ key ตัวนี้นะครับ โปรแกรม key 3.19 ตัวนี้พอเราเปิดขึ้นมานะ โอเค เปิดขึ้นมาให้ดูก่อน พอเราเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วไอตัวโปรแกรมตัวนี้ ตรงนี้ ID ตัวนี้เราไม่มี แต่ตรงมันจะเอา ID จากที่ว่าเราเปิดโปรแกรม จากข้างต้นนะครับ โปรแกรมที่เป็นโปรแกรม ตัวจริงตัวนี้นะ จากที่เราเปิดตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ขึ้นเหมือนตอนผมเปิดทีแรก มันจะมี ID อยู่ก๊อป ID มาวาง เมื่อก๊อป ID มาวางเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้ไป เมื่อเรากดไปปุ๊บจะมีแถบตัวหนังสือขึ้นมาตรงนี้ เราก๊อปตัวนี้เนี่ยอย่างนี้ เราก๊อปอย่างนี้ เอาไปวางใส่ตรงที่ เป็นตัว ID นะครับ อีกที่หนึ่ง ก่อนจะไปวางนะครับอย่าลืมว่าตรงนี้ต้องตั้ง จาก วันที่ที่เราเริ่มทำงานตรงนี้ ให้เป็นพศจากอย่างผมยกตัวอย่าง 2124 ผมจะใส่เป็น 2525 ไป นะครับ เพื่อให้ใช้งานได้สัก1ปีอย่างนี้ แล้วเราค่อยก๊อปตัวนี้ไปวางใส่ตรง ID ตรงที่มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอีกตัวหนึ่งนะ นี่เอาลงไป เป็นช่องสี่เหลี่ยมอยู่ที่เรา ID มาวางตรงนี้ พอเราก็ไปวางข้างล่างเหมือนกันแล้วก็กดไป แล้วเราถึงจะใช้งานได้ เมื่อเราใช้งานได้แล้วนะครับ เราถึงจะมาเปิด ตัวนี้ ขึ้นมา แล้วมันจะ ขึ้นมาเป็นหน้าที่เราจะเข้าโปรแกรมได้ นะครับ รอสักพักหนึ่ง เนี่ยมันจะเข้ามาหน้าอย่างนี้ ถ้าเราจะไม่ crack มันจะเข้าหน้าไม่ได้นะครับอันนี้คืออธิบายให้ฟังก่อนให้เข้าใจก่อน หลังจากนั้นพอเรามากดตัวนี้ปั๊บ มันก็จะขึ้นหน้าโปรแกรม MRT 3.19 crack ตัวนี้ไม่ได้ใช้ dongle นะ เนี่ยขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติ ที่ผมปลดให้ดูก็คือ A5s เสร็จแล้ว ผมจะเอาตัว vivo Y12 Y11 Y15 อะไรพวกนี้มาให้ดูอีกการปลดตัวนี้ใช้เป็น S1 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ FC ที่เข้ามาใต้ ลิงก์ YouTube นะครับ ผมก็บอกว่าให้ติดต่อไปทาง Facebook แล้วกันเพราะตอนนี้เพจเข้าไม่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับคลิปวิดีโอนี้ฝากกันแค่นี้ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ